สวัสดีค่ะ นี่อยู่ช่องเจ๋งเป้ง Amazing
เจ๋งเป้ง Amazing
ครับวันนี้ก็เป็นวันขึ้นปีใหม่นะครับ ก็ วัวทอง วันนี้เราก็มา ก่อกองไฟกางเต็นท์นะครับ แล้วก็มี ดื่มน้ำผลไม้กันนิดหน่อยนะครับ ก็วันนี้คุณย่าก็มานั่งอยู่ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวให้คุณย่าอวยพรปีใหม่ให้กับลูกหลานหน่อยครับ
อ่าอ่า อ่าสวัสดีปีใหม่ทุกๆคน ให้ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุข คิดอะไรสมความปรารถนาให้เจริญรุ่งเรืองอย่าเจ็บอย่าป่วย
อ้าวคุณแม่มั่ง
ยาก็เหนื่อย
อ่า
ค่ะก็ปีใหม่นี้นะคะเอ่อปีเก่าสิ่งเก่าๆสิ่งไม่ดีก็ขอให้ไปอยู่กับเอ่อไปกับปีเก่า ปีใหม่แล้วขอให้เจอสิ่งดีๆเอ่อร่ำรวยร่ำรวย เฮงๆรวยๆกันตลอดทั้งปีนะนะคะ
ค่ะก็ Happy New Year นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนนะคะ
มีไดไอซ์มาด้วย <laughs> วันของ
<laughs>
เอา
ค่ะ
ครับก็ ปีใหม่ก็ขอให้ เพื่อนๆทุกคนนะครับ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะครับเอ่อ อย่าเจ็บอย่าจน ทำทำมาหากินก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองไปด้วยดีนะครับ ก็โควิดก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพ ก็ให้พ้นผ่านอุปสรรคภัยอันตรายครั้งนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันปีใหม่นี้ครับ Happy New Year ครับ
Happy New Year ค่ะ